ฉิงหลิง เจ้าเอาของทุกอย่างไปครบแล้วใช่ไหม เจ้าต้องระวังตัวให้ดีๆ เมื่อเจ้าไปถึงที่นั่นแล้ว เจ้าก็อย่าให้เขาหลอกได้ล่ะ
ท่านปู่ ท่านพูดเรื่องนี้กับข้ามาตั้งสิบครั้งแล้วนะ ท่านก็รู้นี่ว่าข้าต้องไปที่เจิ้งโจวเพื่อศึกษาต่อ ดังนั้นท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอกนะ
แต่ว่าฉิงหลิง นี่เป็นการเดินทางครั้งแรกของเจ้า ข้าผู้เป็นปู่ของเจ้าจะไม่รู้สึกเป็นห่วงเจ้าได้อย่างไรกัน
ท่านปู่ ท่านไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอกนะ ชิงหลิงสัญญาว่าจะดูแลตัวเองให้ดี มันเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่หรอที่หลานของท่านปู่จะได้ไปศึกษาต่อที่สถาบันเจิงโจว หรือว่าท่านปู่จะไม่สนับสนุนข้าแล้ว
แน่นอนว่ามันต้องเป็นเรื่องที่ดี ถ้างั้นปู่ของเจ้าก็คงต้องสนับสนุนเจ้าอย่างเต็มที่แล้วละ
ท่านปู่และทุกคน ข้าขอขอบคุณสำหรับการที่พวกท่านดูแลข้าตลอดหลายปีที่ผ่านมา คุณหนูชิงหลิง ข้าขอให้ท่านเดินทางโดยปลอดภัย คุณหนู ข้าขอให้ท่านดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
อ่า โชคดีนะ หลานรักของข้า ถ้างั้นก็ออกเดินทางได้
ถ้าข้าไปที่สถาบันเจิงโจว ข้าจะมีโอกาสเห็นเจ้าอีกไหมนะ หยางเฉิน
ตัดภาพไปณที่แห่งหนึ่งเอื้อ
มีผู้คนมากมายได้มารวมตัวกันณหน้าชายชราผู้หนึ่ง เขาได้กล่าวขึ้นมาว่า
เออ เจ้าลูกศิษย์พวกนี้ไม่มีใครเลยที่สามารถรับการเล่นแร่แปรธาตุของท่านบรรพบุรุษได้เกินสามลมหายใจเลย ช่างน่าเสียดายจริงๆ ถ้าหากพวกเราหาผู้สืบทอดไม่พบ ตระกูลหลักของเราคงต้องพังพินาศเป็นแน่ ใช่แล้วละท่านพูดถูก ถ้าหากพวกลูกศิษย์เหล่านี้ทำไม่ได้ พวกเราคงจนปัญญาเช่นกัน ถ้างั้นข้าขอประกาศให้พวกเจ้าทุกคนทราบ การทดสอบในครั้งนี้ได้จบลงแล้ว
ได้โปรดช้าก่อน ท่านผู้อาวุโส ท่านได้โปรดให้ข้าลองทดสอบดูก่อนได้หรือไม่ ผู้หญิงคนนี้ที่ยกมือก็คือแม่นางหลิงอยู่เหยานั่นเองนะครับ
อืม ข้าไม่สามารถสัมผัสถึงจิตที่แปรปรวนจากแม่นางผู้นี้ได้เลย จิตวิญญาณของนางค่อนข้างดีเลยทีเดียว แม่นาง เจ้านี่ช่างน่าสนใจจริงๆ ถ้างั้นข้าจะให้โอกาสเจ้าได้ลองดูสักครั้ง นี่ นี่มัน กายจำแลงทูตเทวานี่ โอ้ ข้าก็เห็นเหมือนเจ้าไม่ผิดแน่ นี่แหละคือกายจำแลงภูตที่สมบูรณ์แบบ นี่มันก็ผ่านมาหลายพันปีแล้ว ในที่สุดก็มีคนที่สามารถควบคุมพลังกายจำแลงภูตเทวาของท่านบรรพบุรุษได้สักที ฮ่าฮ่าฮ่าตระกูลหลักของเรารอดแล้ว นี่แม่นางน้อย เจ้ามีชื่อแซ่ว่าอะไร
ท่านผู้อาวุโส ข้ามีนามว่าหลิงหยูเหยา
อืม ช่างเป็นชื่อที่เพราะจริงๆ หลิงยูเหยา หลิงยูเหยางั้นหรือ พวกเจ้าทุกคนจงถ่ายทอดคำสั่งเข้าออกไป นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป แม่นางหลิงยูเหยาผู้นี้ก็เปรียบเสมือนนักบุญของพวกเจ้าทุกคน เห็นนางก็เหมือนเห็นข้า ใครไม่เคารพนางก็เท่ากับว่าไม่เคารพข้าเช่นกัน พวกเจ้าทุกคนเข้าใจไหม
พวกข้าน้อยขอคารวะให้แก่ท่านนักบุญ หยางเฉิน เมื่อไหร่ก็ตามที่ข้าแข็งแกร่งขึ้นแล้ว ข้าจะรีบกลับไปหาเจ้า เจ้าช่วยรอข้าก่อนนะ ตัดภาพมาที่นิกายหยุนไห่ ขณะนี้หยางเฉินนั้นเขากำลังทำการบ่มเพาะพลัง ถึงแม้ว่าข้าจะบ่มเพาะพลังเพียงแค่อัตราหนึ่งส่วนสามของที่นี่เท่านั้น แต่ที่นี่มันช่างมีพลังลมปราณมากกว่าที่อาณาจักรชิงเฟิงเสียอีก และการบ่มเพาะพลังของที่นี่ภายในคืนเดียวก็เทียบเท่ากับที่อาณาจักรชิงเฟิงหนึ่งเดือนเลย และเขาก็ได้ลืมตาขึ้นมา พร้อมกับพูดว่า ดูเหมือนว่าข้าจะคิดถูกจริงๆ ที่มาอยู่ที่นิกายหยุนไห่ ท่านผู้อาวุโสหยาง ท่านตื่นหรือยัง พวกข้าขอเข้าไปได้หรือไม่ ข้าตื่นแล้ว พวกเจ้าเข้ามาได้เลย ข้ามีเรื่องจะบอกท่านผู้อาวุโสหยางในวันนี้ พวกเราทั้งสองจะพาท่านไปทำความคุ้นเคยกับกิจการของนิกายเราในตอนเช้า เพื่อฝึกสอนลูกศิษย์เกี่ยวกับการใช้วรยุทธ์ ท่านจะไปกับพวกข้าหรือไม่ แน่นอนสิ ข้าต้องไปอยู่แล้ว ฮ่า ฮ่า นี่มัน ต้นไม้วิญญาณไม่ใช่หรือ ท่านผู้อาวุโสหยาง ท่านนี่ช่างมีความรอบรู้จริงๆ ต้นไม้วิญญาณนี้ท่านผู้อาวุโสของเราเป็นผู้ที่นำมาเอง และมันก็สามารถใช้ในการบ่มเพาะพลังให้แก่ลูกศิษย์ของพวกเราได้ และยังช่วยให้ลูกศิษย์ของเราสามารถบ่มเพาะพลังได้เร็วขึ้นอีกด้วย ที่นี่ไม่เลวเลยจริงๆ นิกายหยุนไห่ช่างเป็นนิกายที่ดีจริงๆ พวกเขาทุ่มเทเพื่อให้ลูกศิษย์ของพวกเขามีประสิทธิภาพในการบ่มเพาะพลังได้อย่างรวดเร็ว ท่านผู้อาวุโสหยางท่านสามารถเดินดูลูกศิษย์ของเรารอบๆนี้ได้นะ เดี๋ยวข้ากับผู้อาวุโสฟันดาฟู ต้องไปดูลูกศิษย์เพื่อฝึกสอนสักพัก ถ้าท่านมีปัญหาอะไรก็สามารถเรียกพวกข้าได้ทุกเมื่อ อืม พวกเจ้าทั้งสองไปได้แล้วละ นี่เจ้าอ้วน เจ้ารู้ไหม ผู้ชายคนนั้นเขาคือใครกัน และเขามาจากไหนน่ะ ทำไมท่านผู้อาวุโสฟูถึงต้องปฏิบัติต่อเขาด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแบบนั้น และแถมพวกเขายังคุยกันและหัวเราะอย่างสนุกสนานอีกด้วย เจ้าอย่าถามข้าเลย ข้าเองก็ไม่รู้ เพราะข้าไม่เคยเห็นหน้าของเขามาก่อนเลย ไม่ใช่ว่าเขาเป็นผู้อาวุโสคนใหม่ที่เพิ่งได้เข้ามาหรอกเหรอ นี่เจ้าอย่ามาพูดบ้าๆนะ เจ้าเคยเห็นผู้อาวุโสที่เด็กขนาดนี้หรือไง ข้าพนันเลยแปดในสิบไอ้เจ้านั่นน่ะ มันต้องยัดสินบนเข้ามาทางประตูหลังของนิกายเราแน่ๆ มันถึงได้มีสิทธิพิเศษที่สามารถคุยกับผู้อาวุโสซูได้ยังไงล่ะ แต่ถึงแม้ว่าไอ้เจ้านั่นมันจะมีสิทธิพิเศษพิโสมาจากไหน มันก็ไม่ควรพูดจาแบบไม่เคารพผู้อาวุโสซูแบบนั้น นิกายหยุนไห่ก็ดีเลยทีเดียว แต่ว่าลูกศิษย์ของพวกเขายังขาดการขัดเกลาอย่างเข้มงวด ถึงได้ดูอ่อนแอเช่นนี้ นี่เจ้ามองหน้าข้า มีปัญหาอะไรไม่ทราบ ทำไมเจ้าถึงหยุดฝึกล่ะ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครถึงได้กล้ามาสั่งข้า ข้าจะฝึกหรือไม่ฝึกมันก็ขึ้นอยู่กับข้า และตอนนี้ข้าอารมณ์ไม่ค่อยดีซะด้วย เจ้าจะไปไหนก็ไปไป เออ ข้าเป็นใครน่ะเหรอ เดี๋ยวข้าขอหยิบป้ายก่อนนะ ข้าก็เป็นผู้อาวุโสของลูกศิษย์ชั้นนอกของนิกายเจ้ายังไงล่ะ และเจ้าคิดว่ามันเป็นธุระของข้าหรือไม่ ทีนี้เจ้าจะฝึกได้หรือยัง เออ นั่นมัน นี่นี่ นี่เขาเป็นผู้อาวุโสของลูกศิษย์ชั้นนอก จริงๆหรือเนี่ย
นั่นเขาเป็นผู้อาวุโสของลูกศิษย์ชั้นนอกของนิกายเราหรือเนี่ย จะบ้าแล้วไอ้เจ้าเด็กนี่ยังเด็กอยู่มาก จะไปเป็นผู้อาวุโสของลูกศิษย์ชั้นนอกของเราได้ยังไง
ข้าว่าเขายัดสินบนและเข้ามาทางประตูหลังของนิกายเราแน่ๆเลย ผู้อาวุโสเด็กขนาดนี้มันมีที่ไหนกัน
เอ๊ะ นี่พวกเจ้ากล้าดูหมิ่นผู้อาวุโสอย่างนั้นหรือ ต่อจากนี้สามเดือน พวกเจ้าจะถูกหักค่าเลี้ยงดูของลูกศิษย์ในนิกายตลอดทุกเดือน และส่วนพวกเจ้าที่เป็นคนดูหมิ่นข้าก่อน ข้าจะหักค่าเลี้ยงดูของพวกเจ้าที่กล้ามาดูหมิ่นข้าถึงยี่สิบเดือนไปเลย พวกเจ้ามีอะไรจะพูดอีกหรือไม่ ข้า ข้าไม่ยอมรับมันหรอกว่านิกายของเราจะรับเด็กอย่างเจ้ามาคุ้มครองชื่อเสียงของนิกาย นิกายของเรามีทั้งเกียรติและศักดิ์ศรี นี่มันเรื่องบ้าอะไรจะเอาเด็กอย่างเจ้านี่นะมาปกป้องชื่อเสียงของนิกายเรา ใช่แล้วใช่แล้วข้าไม่ยอมรับหรอก นี่มันเกี่ยวพันถึงชีวิตในอนาคตของพวกเราเลยนะไอ้เจ้าเด็กบ้านี่มันจะไปสอนพวกเราได้อย่างไรกัน ใช่ใช่นี่มันช่างไร้สาระสิ้นดี เห็นได้ชัดเลยว่าที่นิกายแห่งนี้ไม่ให้ความสำคัญแก่ลูกศิษย์ชั้นนอกอย่างพวกเราเลย ไม่ว่ายังไงพวกเราก็จะไม่ยอมฝึกช่วงเช้าจนกว่าเจ้าเด็กนี่จะถูกแทนที่โดยผู้อาวุโสท่านอื่น นี่ผู้อาวุโสฟูถ้าจะไม่ดีแล้วนะ พวกลูกศิษย์ทุกคนพวกเขาปฏิเสธที่จะยอมรับผู้อาวุโสหยางและกำลังพยายามขับไล่เขาออกไปข้าคิดว่าพวกเราควรที่จะเข้าไปช่วยเขาเนาะ
ผู้อาวุโสซัน ข้าคิดว่าพวกเราไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปช่วยเขาหรอก ข้าว่ายังไงผู้อาวุโสหยางก็สามารถแก้ปัญหานี้ได้ด้วยตนเองแน่ พวกเราคอยดูเขาอยู่ห่างๆจะดีกว่านะ เขาเป็นถึงปรมาจารย์แห่งการต่อสู้ตั้งแต่วัยเพียงแค่สิบเก้าปี มีหรือที่เขาจะไม่สามารถควบคุมกลุ่มลูกศิษย์พวกนี้ได้
ก็ได้ ถ้าท่านผู้อาวุโสฟันพูดมาแบบนั้น ข้าก็จะคอยดูเขาอยู่ห่างๆก็แล้วกัน ข้าขอดูหน่อยเถอะว่าเขาจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไง ดูเหมือนว่าผู้อาวุโสของที่นี่จะใจดีกับพวกเจ้ามากเกินไปสินะ แล้วทำไมพวกเจ้าถึงคิดว่าเด็กอย่างข้าจะมาเป็นผู้อาวุโสไม่ได้อย่างนั้นหรือ ข้าจะบอกให้ก็ได้ว่าทำไม ก็เพราะว่าเด็กอย่างเจ้ามันไม่สมควรที่จะมาเป็นผู้อาวุโสของพวกข้ายังไงล่ะ ถ้าขนาดเด็กอย่างเจ้ายังเป็นได้แล้วทำไมพวกเราจะเป็นไม่ได้ล่ะ ข้าน่ะอยากเป็นผู้อาวุโสมานานแล้วด้วย ดีมากเจ้าอ้วน เจ้าพูดได้ดีเลย เดี๋ยวค่อยมาเอารางวัลจากข้านะเจ้าอ้วน
ฮึ คนแบบพวกเจ้าน่ะหรือที่จะมาเป็นผู้อาวุโส
ถ้างั้นข้าก็ขอโทษด้วยแล้วกัน ถ้าข้าจะบอกว่าพวกเจ้าก็เปรียบเสมือนมดที่ไม่ได้อยู่ในสายตาของข้าก็เท่านั้นเอง นี่ นี่แก เจ้าอย่าเพิ่งตกใจไปที่ข้าหมายถึงน่ะ มันไม่ใช่แค่เจ้าเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ข้าหมายถึงทุกคนที่อยู่ตรงนี้ พวกเจ้าทุกคนมันก็ไม่ต่างอะไรไปจากมดที่อยู่ในกำมือของข้านั่นแหละ